เฉลยชีวะ PAT2 ปี 64 Side Scatter และ Forward Scatter มันคืออะไร จากที่น้องๆได้ไปสอบชีวะ PAT2 ปี 64 มานะคะ ก็น้องจะเห็นว่ามีโจทย์มาให้เนี่ย แล้วก็มีกราฟแบบนี้มาให้ แล้วถามว่าแต่ละจุดเนี่ยมันคืออะไร ก่อนอื่นเลยเนี่ย สิ่งที่น้องต้องรู้นะ ก็จะมีหลักๆเลย กราฟเนี่ยคือกราฟอะไร 2 หลักการคืออะไร และ 3 กราฟเนี้ยมันบอกอะไรเรา โอเคไหมดังนั้นเนี่ยวันนี้พี่ก็เลยจะมาพูดถึง 3 หัวข้อเนี้ยให้เราฟังคร่าวๆว่าไอ้พวกเนี้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ และคำตอบเนี่ยมันคืออะไร โอเคนะ อ่ะ เรามาดูสไลด์ต่อไป ก่อนอื่นเลย เรามาดูก่อนว่ากราฟเนี้ยมันคืออะไร กราฟเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นกราฟที่ได้จากเทคนิค flow cytometry โอเคไหมอ่ะตรงนี้นะ อันนี้มันก็คือชื่อเทคนิค แล้วก็ตัวเทคนิคอันนี้เนี่ยเราสามารถทำได้จากเครื่องที่ชื่อว่า flow cytometer โอเคนะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นชื่อเครื่องนะโอเคไหมทีนี้เรามาดูว่าแล้วไอ้พวกเนี้ยมันคืออะไรกันแน่เนี่ย อ่ะ flow เนี่ยอันเนี้ยมันหมายถึงการไหล ต่อมาคำว่า cyto cyto เนี่ยมันก็คือเซลล์ แล้วก็มิเตอร์อันนี้ก็คือหมายถึงการวัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยเรียกรวมๆกันว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันวัดการไหลของเซลล์โอเคไหมดังนั้นเราเขียนนะนี้วัดการไหลของเซลล์ การไหลของเซลล์ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างเรามาดูสไลด์ต่อไปกัน หลักๆเลยเขาจะใช้ในการนับเซลล์โอเคไหมแล้วก็แปลผลออกมาเป็นกราฟแบบที่เราเห็นนั่นแหละแล้วก็ต่อมาก็คือดูองค์ประกอบในเซลล์อย่างเช่นในเรื่องของออร์แกเนลหรือว่าในเรื่องของแกนูต่างๆโอเคไหมหรือว่าเราอาจจะดูลักษณะของเซลล์ก็ได้โอเคนะ ดังนั้นอันนี้นับเซลล์ดูองค์ประกอบในเซลล์หรือดูลักษณะของเซลล์เช่นขนาดหรือแกนูโอเคปะ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูต่อเลย หลักการของ flow cytometry เนี่ยก็คือว่าไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาอ่ะจะมีช่องอันนี้อยู่นะอันนี้ก็คือเป็นช่องเราเรียกว่า chamber เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวอย่างเซลล์ตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไปที่ช่องอันนี้ เสร็จแล้วพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยไอตัวด้านข้างตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันคือ sheet flow มันจะเอาของเหลวตัวเนี้ย เนี่ย มาคอยหล่อเอาไว้พอเซลล์มันผ่านเข้ามาในช่องนี้ใช่ปะแล้วมันก็หลุดลงมาในนี้ทีเนี้ยไอ้ของเหลวตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่บีบให้เซลล์อะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเนี่ยมันก็จะเป็น flow การไหลแบบเนี้ย เสร็จแล้วเนี่ยพอมันบีบแบบนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะต้องแบบกะปริมาณกะการบีบของมันว่าเนี่ยขนาดความกว้างเท่านี้ให้เซลล์1เซลล์อะไหลลงไปได้ทีละเซลล์ ทันนะให้เซลล์1เซลล์ไหลลงไปได้ทีละเซลล์ปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยพอมันลงไปทีละอันแบบนี้ปุ๊บใช่ปะเราก็จะใช้แสงเลเซอร์ตัวนี้มายิงเข้าไปที่เซลล์ พอเรายิงเข้าไปที่เซลล์ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือแบบนี้ ตรงนี้นะพี่ขยายเข้าไปเลย พอขยายเข้าไปปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็คือแสงที่ส่องมาอันนี้เป็นเลเซอร์ แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือเซลล์ อันนี้เซลล์มีนิวเคลียสมี granule แบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ย การที่แสงเลเซอร์เนี่ยมันไปกระทบกับเซลล์เนี่ยมันจะเกิดการหักเห2แบบด้วยกันแบบแรกเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ มันจะไปตรงๆแบบนี้เลย แบบนี้เนี่ย เราจะเรียกว่า forward scatter โอเคไหมหรือว่า FSC นั่นเองโอเคนะอันนี้เราเขียนชื่อเต็มๆ FORWARD scatter แบบนี้อันนี้คือ forward scatter ต่อมา เมื่อแสงเลเซอร์ตรงนี้เนี่ยมันมากระทบกับตัวที่มันเป็นออร์แกเนลในเซลล์หรือที่มันเป็น granule อย่างเช่นตรงนี้มากระทบปุ๊บเนี่ย หักเหออกมากระทบหักเหออกแบบนี้ เราจะเห็นว่า ตัวแสงตัวนี้มันหักเหออกด้านข้างใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็คือ side scatter นั่นเอง S I D E C S C A T T E R side scatter หรือเราจะเขียนย่อว่า SSC โอเคไหม ดังนั้นเนี่ยเราลองสังเกตนะ FSC เนี่ยเราเห็นไหมว่ามันเป็นยังไงมาเป็นตรงแบบนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราจะสามารถรู้ถึงขนาดของเซลล์โอเคไหมตรงนี้เราจะรู้ถึงไซส์ของเซลล์ อันนี้คือไซส์นะต่อมาสีเขียวตัวนี้เราเห็นไหมว่ามันไปเจอพวก granule หรือเจอออร์แกเนลอะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็เบนออกใช่ปะดังนั้นเนี่ยไอตัว side scatter ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวบอก complexity ของเซลล์นั่นเองหมายถึงตัวบอก granule หรือบอกความซับซ้อนของเซลล์บอกออร์แกเนลของเซลล์โอเคไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่เขียนโดยรวมว่ามันคือ complexity บอก complexity ของเซลล์ใช่ไหมก็ยกตัวอย่างเช่นออร์แกเนล แล้วก็ granule ดังนั้นเนี่ย key หลักเลยนะ เราต้องรู้แล้วว่า side scatter กับ forward scatter เนี่ยบอกอะไร เราถึงจะทำข้อสอบนี้ได้ อ่ะ ทีนี้เรากลับมาดูที่ข้อสอบ ข้อสอบเนี่ยเป็นชีวะ PAT 2ปี 64 เนาะ มีกราฟมาตรงนี้เห็นไหมว่า อันนี้คืออะไร side scatter ใช่ไหมที่เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่า side scatter บอกอะไรนะ พวก complexity ถูกปะซึ่ง complexity คืออะไร บอกอะไรบ้างนะ organelle แล้วก็ granule โอเคไหม complexity กับ granule ดังนั้นเนี่ย จากกราฟเนี้ย ถ้ายิ่งมันไปทางฝั่งนี้มากขึ้น แสดงว่ามันเป็นยังไง มี granule มากขึ้น มี organelle มีอะไรจุดๆของมันอะเยอะ เพราะว่าแสงมันสะท้อนออกไปด้านข้างได้เยอะ โอเคนะ อ่ะ แสดงว่าขึ้นไปข้างบนเนี่ย พี่มองว่าเป็น granule มากละกัน อ่ะ พี่เขียนอย่างนี้ ต่อมาเนี่ย เรามาดูในฝั่งของ forward scatter บ้าง forward scatter ตัวนี้เนี่ย อย่างที่เมื่อกี้พี่บอกคืออะไรนะ ลำแสงเนี่ยมันไปตรงๆ ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ลำแสงที่มันไปตรงๆ ตรงนั้นน่ะ มันคือยังไงนะ มันสามารถบอกไซส์ของเซลล์ได้ โอเคไหมบอกไซส์นะ ก็คือขนาดของเซลล์นั่นเอง แสดงว่ายังไงยิ่งไปทางฝั่งนี้มากขึ้น ขนาดของมันจะต้องใหญ่มากขึ้น เสร็จแล้วเนี่ย ใน choice เนี่ยที่เขาให้มาพี่รู้สึกว่ามันจะมี granulocyte granulocyte เนี่ยก็คือเซลล์ที่มันมี granule โอเคนะ อีกอันนึงเนี่ยก็คือให้ lymphocyte มา แล้วก็อีกอันนึงก็คือ red blood cell โอเคไหมทีเนี้ยเขาก็จะให้เราระบุว่าไอตัวเนี้ยสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีเขียวตัวนี้เนี่ยมันคืออะไร โอเคปะอ่ะ เรามาดูอันดับแรกเลย อันดับแรกเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเป็น granulocyte มันคือเซลล์ที่มันมี granule อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ควรที่จะไปยังไง ฝั่งเนี้ยมี granule มากใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะไออันเนี้ยมันก็ควรที่จะแบบอยู่สูงๆป่ะ เพราะว่า granule มาก แล้ว granulocyte เนี่ยเป็นยังไง มันก็มี granule โอเค make sense อ่ะ มันก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยพี่ก็เลยตอบนี่เลย granulocyte ต่อมาเนี่ยก็เหลือ lymphocyte กับ red blood cell ใช่ป่ะ ทีเนี้ยเราลองดูนะตัว lymphocyte เนี่ยมันก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาว เราลองคิดเล่นๆดูว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยกับเม็ดเลือดแดงอ่ะอันไหนมันใหญ่กว่ากัน แล้วก็อีกอันนึงนะเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีนิวเคลียสใช่ปะแต่เซลล์เม็ดเลือดแดงอ่ะมันไม่มีนิวเคลียสแสดงว่า lymphocyte อ่ะความ complexity ของมันอ่ะมันจะเป็นยังไง มันก็ต้องซับซ้อนกว่าเพราะมันมีนิวเคลียสแสดงว่าต้องมีแสงที่แม่งกระเจิงออกเยอะๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงสีแดงตัวนี้เนี่ยพี่ก็เลยมองว่ามันตัวเนี้ยมันเป็น lymphocyte และอันสุดท้ายเนี่ยก็คือในส่วนของสีเขียวอันนี้ มันก็เหลือแค่อันเดียวก็คือเป็น red blood cell นั่นเอง โอเคไหมรู้สึกว่า choice ในข้อสอบเนี่ยคือมันจะมีไอตัว 3 อันนี้มาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากกราฟตรงนี้พี่เอาหลักการมาใส่ให้เรารู้เพิ่มขึ้นว่าเทคนิคเนี้ยมันคืออะไร เขาใช้ทำอะไร การแปลผลจากกราฟเนี้ยมันเป็นยังไง แล้วก็คำตอบในข้อสอบ PAT 2ตรงนี้เนี่ยที่เราไปเจอมาเนี่ยมันเป็นประมาณไหน โอเคนะ อ่ะ ก็คลิปนี้เนี่ยพี่ก็อธิบายประมาณเท่านี้